สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาลงชื่อนะครับ กิจกรรมแจกหลวงพ่อเดิมนะครับ ไลน์กลุ่มผม ใต้คลิปเลยนะครับ กติกา ง่ายๆนะครับผม แชร์ให้เพื่อน1คนนะครับ ที่อยากได้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็เป็นเพื่อนผมใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็มี กล้องตัวนี้1ตัวนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีใช้ได้2ครั้งนะครับ อาจจะมีปัญหาแค่เรื่องแบต แต่ก็ใช้ได้นะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆด้วยนะครับ ก็ วันนี้มีกิจกรรมแจกหลวงพ่อเดิมนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ก็ใครอยากได้หลวงพ่อเดิมนะครับ ทำตามกติกาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ลงชื่อในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ พอดีผมจะเอาหลวงพ่อเดิมขึ้นคอนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ สวัสดีนะครับ ก็ อันนี้เป็นองค์ที่ผมจะขึ้นคอนะครับ ไว้บูชานะครับ เป็นองค์ที่ได้มาองค์แรกนะครับ เดี๋ยวหาองค์ที่จะแจกให้พี่ๆก่อนนะครับ อยู่ไหน องค์ไหนดี เป็นพิมพ์ A นะครับ ที่ผมจะแจกนะครับพี่ครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ใครอยากได้หลวงพ่อเดิมก็ เข้าไปในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ ทำตามกติกาได้เลยนะครับ ลงรายชื่อไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกำลังเลือกให้อยู่นะครับ แจกจริงนะครับพี่ครับ ไม่โกหกครับ เป็นหลวงพ่อเดิมกุวัดพนมรอกแท้ๆนะครับ ผมไม่เปิดให้ใครบูชานะครับ ผมเก็บสะสมนะครับ แต่อันนี้ผม มาเปิดให้ FC นะครับ ได้บูชาไปฟรีๆนะครับ ก็ กติกาง่ายๆครับ ตรงนี้พอได้ไหมครับ แต่น่าจะไม่สวยแน่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมแจก ชัด ถ้าใคร อยากได้นะครับ ครับกุเดิมๆเลยนะครับ ก็1ทำบุญให้วัดพนมรอกครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ แล้วก็โรงพยาบาล ใกล้บ้านได้นะครับ ชอบไหมครับ พี่ๆชอบไหมครับ องค์นี้ครับ พูดคุยกันได้นะครับ ก็พิมพ์เข้ามาได้ แล้วก็เข้ารายกลุ่มนะครับ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อน1คนนะครับ ก็ถ้าจับฉลากแล้วไม่ได้แชร์ให้เพื่อน แล้วก็ไม่ได้ติดตามใน YouTube ก็ต้องสละสิทธิ์ให้เพื่อนคนอื่นนะครับ ก็ทำตามกติกาด้วยนะครับ ขออภัยครับพูดผิด <coughs> แล้วก็ กล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็แจกกล้องตัวนี้ด้วยนะครับ ไว้ส่องพระหรือว่าส่องพวก อะไรต่างๆนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ นี่ครับ แจก2อย่างนะครับ อันนี้ก็จะมีปัญหาแค่เรื่องแบต แต่ก็ไปเสียบใช้งานได้นะครับ เมมใช้ได้นะครับ นี่ครับ ก็ยังไม่ใหม่อยู่เลยครับ ราคา 3,000 บาทนะครับ แจกให้ FC ไปนะครับ ไปใช้ ก็ ใครอยากได้ลงรายชื่อในกลุ่มได้เลยนะครับ ผมลงไว้ให้แล้วนะครับ ลิงก์จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ จะมีกลุ่ม คำว่าแจกหลวงพ่อเดิมอยู่นะครับ เป็นลูกสาวคิตตี้นะครับ ชื่อผม ไลน์ผม อันนี้ก็ไว้ใช้งานได้นะครับ ไว้ให้ลูกก็ได้นะครับ ไว้ดูส่องเหมือนกล้องจุลทรรศน์ได้นะ เดี๋ยวผมแยกไว้ไหนเนี่ย ช่วงนี้กระแสพระ หลวงพ่อเดิมก็ร้อนแรงอยู่นะครับ แล้วก็พระเก๊มาก็ กระแสพระเก๊ก็กำลังร้อนแรงนะครับ กล้องผมไม่ค่อยชัดต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวผมแยกไว้ให้นะครับ เดี๋ยววันที่แจกเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบในกลุ่มอีกทีนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมผมไว้ขึ้นคอนะครับ พอดีได้มาองค์แรกจากวัดพนมรอกนะครับ อาราธนาขึ้นคอครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ไว้ฝังลูก ไว้ ลูกลานนิมิตนะครับ ไว้คล้อง ก็ เท่านี้ก็ ดีใจนะครับ ได้ของหลวงพ่อเดิมที่ ผมว่าแท้ทันหลวงพ่อเดิมนะครับ อายุ พระกุวัดพนมรอกไม่ต่ำกว่า 70-80 ปีนะครับ ว่าของแท้ก็ดูง่ายครับ ดูง่ายครับ แล้วก็คม ชัดลึกครับ สวยนะครับ แต่ของเก๊ก็ระวังกันด้วยนะครับ เช่าช่วงนี้ก็ระวังของเก๊นะครับ พยายามจดจำไว้นะครับ ไม่ได้เปิดให้ใครบูชานะครับ แจกให้พี่น้อง FC นะครับ ผมก็มาไลฟ์เรื่อยๆนะครับ ไว้ดูตำหนิด้วยอะไรด้วยนะครับ ดูคราบกุด้วย ดูตัวหนังสือไปด้วยนะครับ เราก็ช่วยๆกันดูนะครับ องค์นี้ สวยมากเลยครับ ผมชอบพิมพ์ A นะครับ ผมก็ เช่ามาเก็บเรื่อยๆนะครับ ชอบพิมพ์ A ครับ ดูง่ายแล้วก็สวยครับ ส่วนพี่ๆนี่ชอบพิมพ์ไหนกันบ้างก็ นี่ครับกุยังแบบ ผมไม่เคลียร์ออกนะครับแต่ว่าผมมีองค์ที่ล้างอยู่นะครับ ผมจะให้ดู คือ สวยมีเสน่ห์ดีนะครับ พี่ๆชอบพิมพ์ไหนกันบ้างก็ลองทักทายเข้ามาคุยกันได้นะครับ หลวงพ่อเดิมยิ้มสวยเลย องค์นี้ก็สวยนะครับ แต่ว่ามีตำหนิใบหน้านิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็สวยแท้ดูง่ายนะครับ ตัวหนังสือคมชัดเล็กนะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วถ้าอยากได้หลวงพ่อเดิมนะครับ ไม่ต้อง ประมูลนะครับ แต่ขอแค่ทำบุญให้วัดพนมรอกนะครับ แล้วก็โรงพยาบาล ใกล้ท่านก็ได้นะครับ อย่างน้อยโรงพยาบาลเขาก็ ดูแลคนป่วยคนเจ็บคนไข้นะครับ ผมขอร่วมเป็นสะพานบุญนะครับ ไม่ต้องโอนให้ผมนะครับ ทำบุญใส่ซองให้วัดแล้วก็โอนไปให้วัดพนมรอกได้เลยนะครับ แล้วก็ โรงพยาบาลครับ ตามกำลังศรัทธาครับไม่ว่ากันครับ หลวงพ่อเดิมก็ขอให้คน ดีๆได้ไปครับ ได้ไปคล้องบูชานะครับ FC ได้ไปนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมก็ จะร่วม ลงไปนครสวรรค์ก็จะร่วมทำบุญอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปวัดพนมรอก ตอนนี้ผมอยู่นครปฐมนะครับ ผมอยู่นครปฐม องค์ดำๆนี่ก็สวยนะครับ เดี๋ยวผม ส่วนมากผมจะเก็บพิมพ์ A หมดเลยนะครับ ครับ กุยังแบบ แต่ฐานเตี้ยผมมีอยู่องค์นึงนะครับ องค์นี้พี่ๆแบ่งมาให้นะครับ สวยมากเลยครับ คราบกุยังอยู่เลยครับ คราบกุเดิมๆนะครับ ขออนุญาตนะครับ กล้อง ครับ สวยจริงๆครับ กุวัดพนมรอกนี่ ผมว่าสวย พระมีเสน่ห์แล้วก็สวยมากเลยครับ เอ พิมพ์เอก็จะดูง่ายนะครับ อันนี้ผมก็ รับเช่าแล้วก็เก็บไว้หมดเลยนะครับ ไม่ได้เปิดให้แบ่งบูชานะครับ สำหรับพี่ๆที่ถามเข้ามานะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมศรัทธาหลวงพ่อเดิมนะครับ อ๋อ อันนี้มีพิมพ์กระเดือกนะครับ ผมศรัทธาหลวงพ่อเดิมมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็ไม่ใช่เด็กมากครับ เป็นวัยรุ่นครับ พอได้รู้ประวัติมั่งอะไรมั่งผมก็ อันนี้หน้าอาจจะไม่สวยไม่เป็นไรครับ ไว้บูชาได้ครับ คาบกุ เดิมๆเลยนะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านก็ เดี๋ยวเอาอีกชุดหนึ่งมาแล้วก็เดี๋ยวมาไลฟ์สดคุยกันได้นะครับ มาชมกันได้นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้บางส่วนนะครับ หลวงพ่อคล้ายก็ดีนะครับ หลวงพระปิดตาหลวงพ่อเดิมก็ดีนะครับ สวยมีเสน่ห์นะครับ ต้องขออภัยนะครับ พอดีกล้องอาจจะไม่ชัดบ้างอะไรบ้างนะครับ สวยมากครับ แล้วก็องค์นี้เป็นองค์ที่ผมล้างน้ำมะนาวนะครับ ก็คือ อยากรู้ครับว่าเนื้อหลวงพ่อเดิม พอดีผมเอาล้างน้ำมะนาวครับ อยากรู้ว่าหลวงพ่อเดิมเนื้อข้างในเป็นยังไงนะครับ ก็ ถ้าสำหรับคนเก็บพระนะครับ ไม่ต้องล้างนะครับ เดี๋ยวราคาถ้าวันข้างหน้าราคานี่ราคาตกนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ องค์ที่แจกไม่ต้องห่วงครับ แท้แน่นอนนะครับ สวยๆเลยนะครับ นะ ขออนุญาตตอบไลน์สักครู่นะครับ น่าจะเป็นไลน์กลุ่มหรือเปล่า จะได้แจ้ง เดี๋ยวค่อยตอบดู ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยตอบในไลน์ดีกว่า ตอนนี้เราก็ มาดูถาดที่3นะครับ อันนั้น อ๋อ นั้น <coughs> ดูแล้ว ผมชอบพิมพ์ A นะครับ หลวงพ่อเดิม เพราะว่าผม บางคนก็อาจจะชอบ พิมพ์ B พิมพ์ C นะครับ แล้วก็มีกระเดือกนะครับ แต่ส่วนมากพิมพ์ A พิมพ์นี้เขาว่าเยอะนะครับ แล้วก็ดูง่ายนะครับ ดูง่ายครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ สวยนะครับ หลวงพ่อเดิมชุดนี้นี่สวยมากเลยนะครับ กุวัดพนมรอกนะครับ ตอนแรก ที่ข่าวแตกมานะครับ ผมก็เฉยๆนะครับ วันแรกนะครับ ผมก็ดูข่าวดูอะไร เพราะว่าผมก็เองก็ พอดีผมก็ยังว่านะครับ พระกุอาจจะมียัดกุอย่างที่พี่ๆเขาว่ากัน หรือว่าชาวบ้านว่ากันนะครับ แต่ตอนนี้ดูความเป็นมานะครับ ดูความเป็นมาของวัดพนมรอกนะครับ กับหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อคล้ายนะครับ มีความเชื่อมโยงกันนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ก็ทำให้ผมมั่นใจถึง 100% นะครับ ผมก็เลยเช่าหาไปเลยนะครับ โดยไม่ลังเลนะครับ เพื่อจะเอามาขึ้นคอ แต่ด้วยความที่เห็นองค์พระแล้วชื่นชอบครับ โห สวยขนาดนี้ครับ อีก100 ปีข้างหน้าก็หาไม่ได้นะครับ องค์นี้มีตา มีชัดเลยนะครับ สวยสวย เอาองค์นี้ขึ้นคอดี เอาองค์นี้ขึ้นคอดีกว่า ท่านยิ้มแล้วก็มีลูกตาครบเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ พี่ๆว่าผมเอาองค์นี้ขึ้นคอดีไหมครับ ใช่นะครับ อ๋อ ในไลน์ พอดีเดี๋ยวผมไปตอบนะครับพี่ครับ พอดีพี่ถามบอกว่าเป็นเฮียเขาถามมานะครับ ว่ามีการแจกหลวงพ่อเดิมใช่ไหมครับ แจกนะครับพี่ครับ ถ้าพี่ดูไลฟ์สดอยู่ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบในไลน์ให้นะครับ ก็คือมีแจกหลวงพ่อเดิม1องค์นะครับ ลงรายชื่อไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจับฉลาก แล้วก็มีกล้อง กล้องตัวนี้1ตัวนะครับ ก็คือเป็นแจก2อย่างนะครับ ต้องขออภัยเฮียด้วยนะครับ ไม่ได้เข้าไปตอบในไลน์เดี๋ยวผมเข้าไปตอบนะครับ แจกจริงนะครับ ไม่โกหกครับ ไม่โกหกครับ ก็อาจจะมีแจก2รอบนะครับ อาจจะมีแจก2รอบ อาจจะมีตำหนินิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ พี่ๆนะครับ โอเคไหมครับ เดี๋ยวผมแยกไว้ให้ก่อน เดี๋ยวผมเลือกไว้ให้ก่อน ก็ อยากแจกให้พี่ๆนะครับ อ๋อ เมื่อกี้คุยถึง ขออนุญาตนะครับพี่ เมื่อกี้ผมคุยถึง หลวงพ่อเดิมใช่ไหมครับ พอแตกกุมาแล้วผมก็ มีความเห็น มีความคิดว่าเป็นไปได้ครับที่หลวงพ่อเดิมจะฝากกุไว้เพื่อ รอวันเวลาโบสถ์ชำรุดครับ พระชุดนี้จะได้ออกมาแล้วก็แจกจ่ายญาติโยมครับ ร่วมทำบุญนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ทำให้วัดและโบสถ์เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมท่านยิ้ม ยิ้มสวยมีเสน่ห์มากเลยครับ ดูครับ ดูครับ ดูรอย เดี๋ยวนะ รอยยิ้มหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ท่านก็คงอยากฝากไว้ให้ลูกหลานนะครับ วันข้างหน้านะครับ คงไม่มีแล้วครับ ที่ทันแท้ถึงหลวงพ่อเดิมนะครับ ไงก็ ชาวนครสวรรค์ก็ มีหลวงพ่อเดิมนะครับ คอยปกปักรักษาอยู่ แล้วก็มีพระกุดีๆนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็หาไม่ได้แล้วนะครับ ของเก๊ก็คือสมัยก่อนพ่อเล่าให้ฟังว่าก็อย่างนี้ครับ หนองหลวงนะครับ ก็มีทั้งเก๊แท้ปนไปหมดจนราคานี้เกือบล้านนะครับ ตอนนี้ครับ ไม่รู้ว่าล้านกว่าหรือเปล่านะครับ ก็เป็นไปตาม สำหรับคนอยากได้นะครับ คนอยากได้หลวงพ่อเดิมเนี่ย ทั่วประเทศไทยนะครับ มีทั้งพี่คนใต้คนอะไรก็อยากได้หลวงพ่อเดิมนะครับ ไว้คล้องขึ้นคอนะครับ อาราธนาขึ้นคอนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อยากได้หลวงพ่อเดิมก็ ร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ หนึ่งเลยก็แชร์ให้เพื่อนที่อยากได้สักคนหนึ่งก็ได้เพื่อนสนิทก็ได้พ่อแม่พี่น้องก็ได้นะครับ แชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ลงชื่อ ผม คัดลอกลิงก์ไลน์กลุ่มไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับ ในใต้ช่องนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนผมแล้วก็ แชร์ไปนะครับ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมจะจับ สุ่มรายชื่อนะครับ ลงรายชื่อไว้เลยนะครับ เราก็ไลฟ์สด แจกเลยนะครับ เดี๋ยวลงรายชื่อไว้นะครับ ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับคนที่อยากได้หลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ผมก็อาราธนาขึ้นคอนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับพี่ ผมเก็บพระก่อน ก็ใครอยากได้หลวงพ่อเดิมนะครับ มีกิจกรรมแจกอยู่นะครับ เดี๋ยวขออีกรอบนะครับสำหรับเดี๋ยวพี่ๆเข้ามาใหม่แล้วไม่เข้าใจนะครับพอดีผมแจกหลวงพ่อเดิมนะครับ พิมพ์วัดพนมรอกนะครับ เอ้ยกุวัดพนมรอกนะครับ ไม่ใช่พิมพ์ขอโทษครับ แล้วก็แจกกล้อง1ตัวนะครับ ซูมได้ ไว้ให้ลูกๆใช้ก็ได้นะครับ มูลค่า 3,000 บาทนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับ1องค์นะครับ ลงชื่อในกลุ่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม จะได้ รายชื่อไว้นะครับ ว่าใครอยากได้ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ